สวัสดีเพื่อนก็ เอ่อไอ้แหล่ไม้ เอ่อตัวนี้นะครับ ก็มันเป็นเนื้อแข็งข้าวข้าวแกนดีแล้ว ก็กระตุ้นส่งปีส่งปีเสร็จๆนะครับส่งปีเสร็จๆก็คือ ข้าวแกนแบบนี้ การแกะไม้ตัวนี้ก็เราตัดด้านบน แล้วก็ ตัดด้านล่างแล้วก็สกัดออกมา หรือว่าถ้าเราก่อนก่อนต้นก็คือเราจะจะตัดแบบนี้แหละอ่าก็ อ่าพอพอสกัดออกมาแล้วก็ มาแกะเป็นชิ้นไม้เป็นตัว อันนี้ก็ระว่างมือผมเป็นขืบนี่ก็คือ เราเอาสีขาวนี้ออกไป เอาสีขาวนี้ออกต่างสองด้าน ซึ่งด้านในก็มันปุเม็ดแล้วนะครับมันกระปุมันกระปุกเอ่อ เม็ดแล้วก็ถือว่าทำความสะอาดหายแล้วก็ปั่นข้างในสะอาดเอ็นสีดำแบบนี้ก็ อ่าแบบนี้ อ่าสีดำแบบแบบที่เห็นอยู่จุดด้านใน ก็ถือว่าสีสีดำจุดจุดนี้ก็เอ็นเอ็นน้ำมันแล้วครับเอ็นน้ำมันแล้ว ก็ถือว่าใช้ได้แล้วนะครับไม้ตัวนี้แต่ถ้าไว้นานหลายปีเลยก็มันก็ยังหน้าแน่นไปว่านี้นะครับ ก็ ก็นี่ก็มันเป็นอีกตัวหนึ่งกันอีกตัวหนึ่งก็มันมีหลายตัวนะครับถ้าตัดเป็นชิ้นยาวอ่า จากนี้ก็ลงมาประมาณอ่า สามคืบสี่คืบ เอ่อประมาณสี่คืบข้างหลังมันก็มันก็ยังมีนะครับแล้วเราก็ตัดออกมาแล้วก็เราเอาสีขาวนี้ออกก็มันเป็นเป็นไม้โชว์ชิ้นใหญ่ได้ พอเราไปเห็นด้านล่างมันจะเป็นเนื้อปนีทั้งหมดนะครับเป็นเนื้อสีดำปนีทั้งหมด ก็คือ เอ่อการนำไปขายได้ นำไปขายในในในเรื่องของราคาก็ ก็ติดติดประเภทว่าราคาแพงแล้ว แต่ว่าบางครั้งบางที่ก็ตกกดราคาได้ก็ว่ากันไปนะครับนายก็อยู่ที่ตลาดตัวนี้ก็ต้องแก้ปัญหากันไปแต่เพื่อนๆ ก็อันนี้ก็ให้เพื่อนๆเลยว่าข้าวแกนจริง เอ่อ ก็ตั้งตอนนี้ได้ข้าวแกนนี่ก็ที่ผมได้แกะไปก่อนๆนะครับที่แกะไปก่อนๆก็คือ เอ่อกาค่ายมีรายได้แล้วนะครับเอาเอาน้ำมันแบบนี้เลยไปค่ายเนี่ยนี่ เอาน้ำมันแบบนี้ไปค่าย แต่ว่าถึงในต้นของไม้ตัว ไม้เป็นตัวก็ผมได้เจาะไปกลางลำต้นของไม้แล้วครับเอ่อ กับผิวไปนอกปานนี้ก็ถือว่าไม้เป็นตัวนะครับ ก็ นี่ก็เตเป็นโพรงไปด้านใน ก็มันยังลึกไปมากว่าเห็นนะครับเพราะมันมีจุดเล็กๆก็มี มีมีโอกาสตกน้ำมันด้านใน ก็นี่ก็มันเป็นเสื้อแต่ว่าเอ่อหน้าแล้วนะครับอันนี้เราซับออกไปจากด้านนี้จริงๆเราต้องซับด้านกลางด้านกลางเราจะเห็นน้ำมันแต่ชัดเจน แต่นี่ก็ถือว่าเห็นแต่ชัดเจนแล้วนะครับน้ำมันกรอบสีดำก็ถือว่าเป็นน้ำมันหน้าแล้วนะครับ ก็ความหน้าก็ไม่แปรกับตัวนี้นะครับนะไม่แปรกันนะครับ อันนี้เราเอาไปแต่ง ก็คือแต่งแต่งมันเปลือกก็มันไม่รู้นะครับมันมันมันจะแกล้งมากมันจะไม่รู้มันจะแต่งง่ายแล้ว แต่ผมก็ยังไม่ได้ก่อนนะครับยังไม่ได้ก่อนก็คือ ด้านบนพ้นทำไม่เสร็จนะครับแต่ก็ ว่าจะเพิ่มเติมแล้วก็ เพิ่มเติมแล้วก็เก็บรายละเอียดข้างบนแล้วก็ข้างหลัง ในทุกข้างหลังก็เป็นโพรงดีแล้วนะครับตอนนี้ดีแล้ว อันนี้ก็ก้าวแกนต่างเม็ดแล้วก้าวแกนต่างต้นแล้วนะครับ นี่แต่ได้แกะเอาไปก่อนก่อนก็ก้าวแกนต่างต้น คราวนี้ก็เป็นโพรงด้านใน ก็ลงรากลึกใต้ดินนะครับลงรากลึกใต้ดิน ผมผมก็ได้เจาะไปไล่รูรากลึกใต้ดินนะครับ เอ่อนี่ปกนี้ก็ก้าวแกนแล้วนะครับนะก้าวแกน ก็เหมือนแต่ผมไม่แลกข้างบน บางตัวมันก็เสียไปมั่งนะครับพอมันเสียไปมั่งเราก็ตอนเราซับเราก็ฉีดสร้างกระตุ้นเข้าไปแล้วก็มันจะเกิดไหม้ขึ้นมานะครับ ก็ ตอนเดินก็ผมได้ทำไว้หลายตอนนะครับแบบนี้ได้ทำไว้หลายตอน แต่ว่าทำไว้จำนวนไม่มากแต่ว่าปีนี้ ปีนี้ก็ผมเนี่ยนะคือ ผมจะทำแบบ แบบตัวนี้ แบบตอนนี้นะครับ ก็ปรับเชื่อแต่ดีแล้วนะครับก็ เปิดเข้ามาเลยเพิ่มเติมได้ คือไม้มันก้าวแขน ตุกตุกต้นนะครับก้าวแขนตุกต้นแล้วแต่ผมไม่ปลอม กลัวว่าเสียโอกาสว่า ด้านบนยังไม่ได้ทำนะครับ ก็ยังเพิ่มเติมด้านนอกได้มากเลยนะครับ พอสร้างการ์ตูนผมผลิตเองคือผมไม่ไม่ต้องซื้อมานะครับ ยกตัวอย่างถ้าซื้อมา ตอนนี้ ซื้อมาห้าร้อยบาทเราการ์ตูน ห้าร้อยบาทเม็ดไปก็คือ มัน มีปืนเตะเลือจำนวนมากเลยนะครับซื้อมาอีกห้าร้อยบาทก็ เอ่อ ก็ยังมีปืนเตะเตะเลือเตะการ์ตูนได้เลยนะครับเอาซื้อมาอีกตีหนึ่งห้าร้อยบาทเอ่อก็ การ์ตูนเปิมไปได้อีกตีนึงนะครับเพราะว่าปืนเตะ เอ่อมันมันมากนะครับก็ประมาณนี้นะครับ ซึ่งคลิปนี้แต่ที่ทำก็คือผมบอกเพื่อนๆนะผม เอ่อเขียนเป็นตำรานะครับ เขียนเป็นตำราแล้วให้เพื่อนเอ่อได้ตำราไปถึงก็ทำความเข้าใจ <coughs> ก็เพื่อนผลิตสร้างการ์ตูนได้เองพอผลิตสร้างการ์ตูนได้เองแล้วก็เอ่อ เอ่อในหนึ่งตอนเพื่อนจะกระตุ้นมาแก่ไหนก็ได้นะครับ เอ่อ เพื่อนจะกระตุ้นมาแก่ไหนก็ได้ ในหนึ่งตอน กระตุ้นแบบตีเดียวว่ากระตุ้นเปิมปีตีสอง ก็แล้วแต่นะครับกระตุ้นตีเดียวเยอะเลยก็ไม่ไม่ตายนะครับเพราะว่าผมก็ได้ไปสูตรต้นเล็กต้นใหญ่ ก็ ตัวนี้คงจะเป็นไม้ที่ว่า ก็ เรื่องตำราเสร็จแล้วนะครับผมมีตำราแบ่งแบ่งให้เพื่อนๆนะครับก็คือ ถือว่า บอกให้เพื่อนได้รู้ก็ ตักมาคุยกันนะครับเรื่องตำราไม่ได้แป้งเหมือนแต่คิดนะครับไม่ได้แป้งเหมือนแต่คิดกเหตุผลเดี๋ยวผมไม่ไม่ได้กล้าแป้งริบเร็วแป้งสูงเกินไปก็คือมันมันก็มีเหตุผลนะครับ ก็บวกกับเงื่อนไขบางสิ่ง ที่เปิ้นได้จ่ายมันมีเงื่อนไขที่ว่า ที่เปิ้นก็รับได้ ก็เปิดตักมานะครับถ้าสนใจเรื่องไม้กฤษณานะครับ อ่าก็คลิปนี้ก็ก็แรงสั้นๆจริงๆนะครับเดี๋ยวถ้าว่า แรงไป ยกประเด็นมาไล่ประเด็นเปิดก็คือมันจะแล่งกันเอ่อ แล่งกันได้ยาวมากคือไม่จบไอ้นะครับเดี๋ยวไอ้เล่เนื้อไม้อีกที่แล้วก็ไอ้เล่เนื้อตัวนี้แล้วก็จบนะครับ อันนี้สร้างการ์ตูนนะครับอันนี้ก็น่าจะห้อมติดมือนะครับ เอออ้อมอ้อมติดมือแล้วนะครับ การตัดแก่นี่อันนี้มันมันจะเป็นต้นตีแก้งนะครับที่ผมชี้ที่เต่าๆนี้นะครับมันจะเป็นต้นตีแก้งก็เราเปลือกสีข้าวนี้ออกไปแล้วก็สีข้าวนี้ออกไปนะครับจะจะลอมซึ่งก็เป็นชิ้นก็เป็นไม้โชว์ได้นะครับตัวนี้ ตัวนี้จะว่าตัดมาเราสามคืบก็คือเป็นไม้โชว์ ในส่วนแต่ว่าเป็นตัวเล็กๆตัวเล็กๆแบบนี้ก็เราแกะออกไปนอกนะครับแต่ถ้ามัน พอเราตัดแล้วเราเราป้ากลึง แกะสกัดผ้าเสกออกไปแล้วผ้าเสกแล้วครับมันจะได้ไม้ชิ้นนี้เป็นไม้ไม้ตีถ้วยนะครับ ก็เปิดก้าอะไรเพิ่มเติมนะครับนี่มันก้าวแขนทั้งหมดเลยมันก้าวแขนทั้งหมด เออลอดไปข้างหลังเลยนะครับ ก็รอบต้นนะครับรอบต้น อันนี้การรุดเป็นเปลือกแต่ว่าผมไม่ไม่ได้เติมน้ำยาเข้าไปนะครับแต่ว่าเล็กน้อยก็ไอ้มันมีส่วนแต่ว่าเป็นเนื้อไม้อยู่อยู่ได้เหมือนกัน ตัวนี้ถ้าไว้หลายปีนี่มันมันจะติดตั้งต้นนะครับมันจะมันจะเอ่อเชื้อมันจะเดิน เชื้อเดินแล้วก็ มันจะไล่เป็นแขนไปแบบนี้นะครับก็ยาวขึ้นไปยาวขึ้นไป จุดหมักมันจะลงก็มัน ก็มันลงไล่เป็นแขนแบบนี้มาเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆตัวนี้นะเรื่องตำรานี่อธิบายเรื่องนี้ไว้แล้วเชื้อเดินแบบไหนนะครับมันน่าลงไล่มากเลย เอ่ออลังการแน่เลยนะครับถ้าว่าเพื่อนๆได้รู้ข้อมูลในตำรานะครับ ก็บอกต่อลูกด้านเข้าใจหายนะครับเพื่อนอ่านแก่ประมาณสิบยี่สิบนาทีเข้าใจทั้งระบบ การอธิบายลูกล้านประมาณห้านาที จับตัวนี้ใส่เข้าไปจับตัวนี้ใส่เข้าไปก็คือจบนะครับลูกล้านก็ได้เข้าใจง่าย นะครับก็ไม่มีความเสี่ยงเลยไดนะครับไม่มีความเสี่ยงสร้างเกณฑ์มาคิดนะนะครับนะ ก็เอาแค่นี้ก่อนนะครับเดี๋ยว ยืดยาวมากนะครับเอาแค่นี้ก่อนวันนี้